เขาโทรมาเช็คว่าหมูของเขาอร่อยไหม
ใช่ อร่อยมาก วันนี้อยู่กองแคนรักสลับชะตานะคะนี่ หมูย่างของเฮียบอยก็ยังตามมานะจ๊ะ เจ๊แดงสามย่าน สั่งเลยค่ะ ส่งเดลิเวอรี่แล้วนะจ๊ะ สั่งเลย
นี่พี่บอย นี่ อันนี้อาหารของอาเล็กไหมคะ
อาหารของอาเล็ก
นี่ นี่พี่ทิง
ครับผม
ชิมแล้ว
ชิมครับแม่
พี่ตาล
พี่ตาลกินมา3 วันติดเลย
ขอชิม
3 วันติดอร่อยมากสั่งเลยค่ะ
ขอชิมอีกชิ้นได้ไหมครับแม่
อุ้ยอร่อย
ร้าน
เจ๊แดงอ่ะพี่แขมาเลยแล้ว
อ่ะ น่าอร่อยมากเลยมะม่วงอ่ะดีมาก
ไม่ใช่
มะม่วงไข่
เขาโทรมาเช็คว่าหมูของเขาอร่อยไหม
ใช่ อร่อยมาก
ข้าวเหนียวอร่อยมากครับ
หมูชื่ออะไรคะ หมูชื่ออะไรคะ
เจ๊แดงสามย่านครับผมเริ่มสั่งได้1 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปครับ
นี่
เจ๊แดงไม่ใช่เหรอทำไมเขาบอกเจ๊เล้ง
เจ๊แดง
อ้าวฉันได้ยินเป็นเจ๊เล้ง จ้า